เจ๊
อ้าวหวัดดีจ้าวันนี้กินอะไรจ้า
มีอะไรให้กินบ้างเนี่ยเจ๊
โอ้เยอะเลยจะกินอะไรดีล่ะ แกงเขียวหวานอร่อยเหมือนเดิม
อืม งั้นฉันเอา ยำตีนไก่ละกันเจ๊
โอเค
ราดข้าวเหมือนเดิมนะ
ได้นั่งรอเลย
โอเคจ้า
ได้แล้วจ้าน้ำบริการตัวเองเลยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะเจ๊
ให้อร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ อืมอร่อยเหมือนเดิมเลยเลยเนี่ย อืม เจ๊เก็บตังค์จ้า
จ้า อืมกินสักเกลี้ยงเลยทั้งหมดเจ็ดสิบบาทจ้ะเฮ้อ
เจ็ดสิบอะเจ๊
อ้าวก็เข้าร้านมาไม่ได้อ่านป้ายไงเจ๊ติดอยู่นั่นน่ะจานละเจ็ดสิบบาทน่ะ
โหแล้วทำไมมันแพงขนาดนี้อะเจ๊
นี่ มาบอกว่าแพงได้ยังไงอะไรอะไรมันก็ขึ้นหมดแล้วน้ำมันก็ขึ้นข้าวก็ขึ้นหมูหมากาไก่ขึ้นหมดทุกอย่างจะให้เจ๊มาขายชามละสามสิบสี่สิบบาทได้ยังไง
โห รู้เงี้ยหนูไม่กินที่นี่ก็ดีอะวะแพงก็แพง อ่ะเจ็ดสิบพอดี
เออเข้าใจกันหน่อยข้าวของมันแพง
จ้า
เออ
สวัสดีครับเจ๊
ดีครับ
วันนี้มีอะไรกินบ้างครับ
หุยมีหลายอย่างเลยจ้ะพ่อรูปหล่อ
หม้อนี้อะไรครับเนี่ย
แกงเขียวหวานไก่
โอ
อร่อ้ยนะ และอันนี้ก็ยำตีนไก่ ยำเล็บมือนาง
หม้อใหญ่นี่อะไรครับเนี่ย
พะแนงหมูจ้า
โอ้พะแนงหมูอืม งั้น ผมเอาผัดผักแล้วกันครับ
ได้จ้ะ
ครับถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบจ้ะ
ฮะ เจ็ดสิบเลยเหรอ โอ้โหเจ๊ทำไมขายแพงเงี้ยคนทำงานทำงานได้วันกี่บาทเองขายเจ็ดสิบนี่เกือบครึ่งค่าแรงแล้วนะ
นี่พ่อหนุ่มพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะรู้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นไปหมดแล้วอ่ะจะให้เจ๊มาขายถุงละสามสิบสี่สิบได้ยังไงเจ๊ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันขายถุงเจ็ดสิบเนี่ยถูกแล้วผักก็ขึ้นหมูก็ขึ้นไก่ก็ขึ้นขึ้นทุกอย่าง
เอองั้นปล่อยมันขึ้นไปเลยผมไม่เอาแล้วโอ้โหขายแพงว่ะ
อ้าวซะงั้น โอ้ แพงตรงไหน เฮ้ย ขายของก็ไม่ดี ทิ้งทุกวันเลยขาดทุนมาหลายวันติดต่อกันละ อยากได้ของถูกนักใช่ไหม ได้ ก็อย่าไปเอามาเลย ไอ้ของมีคุณภาพเนี่ย หมูชิ้นๆไม่ชอบใช่ไหม ชอบเศษหมู ได้ อยากได้ราคาถูก งั้นก็เอาเศษหมูไปกินละกัน ไม่มีปัญหา อืม เปลี่ยนราคาข้าวแกงจ้า ข้าวแกง ข้าวแกงจ้า เจ้าเดิม ราคาเดิมจ้า มากินกันเยอะๆแล้ว มาจ้า ข้าวแกงเจ๊ไก่จ้า เหมือนเดิม เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม ราคาเดิม
อ้าวเจ๊ แม่เหลือสี่สิบแล้วเหรอเจ๊
อ่านป้ายแล้วเหรอวันนี้
อ่านแล้วจ้า
กินอะไรดีล่ะวันนี้
มีอะไรบ้างเนี่ยเจ๊
มีทุกอย่างเหมือนเดิม เอาอะไรดีล่ะวันนี้ ตกลงเอาอะไรดีล่ะ
อืมงั้นฉันเอาแกงเขียวหวานก็ได้เจ๊
อืม
ส่วนฉันเอาพะแนงนะจ๊ะ
ได้จ้า ไปนั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวเจ๊ตักให้
เจ๊เลยจ้ะเจ๊
ไปนั่งเลยนั่งเลยจ้า
หิว
อืม
มาแล้วจ้า
ว้าวมาแล้ว
กินให้อร่อยนะ น้ำอยู่ตรงโน้นนะ ตักกันเองได้เลยนะ
จ้าเจ๊
แก
แก
เจ๊เขาก็ปรับราคาลงแล้วนะ แต่ว่า ถ้ามันจะเป็นเศษๆแบบเนี้ยฉันไม่โอเคนะเว้ยแก
อืม ของแกแค่เศษ แต่แกดูของฉันสิอืม กระดูกมาเชีย เจ๊แกก็ปรับราคาลงก็จริงนะ แต่คุณภาพคือแบบ
ไม่ได้เลย
แย่ กินไม่ลงแล้วว่ะ เก็บตังค์เหอะ
อืม
เจ๊เก็บตังค์
ทั้งหมดแปดสิบบาทจ้ะ อ้าว ทำไมกินไม่หมดล่ะ ไม่อร่อยหรอ
จะให้กินยังไงอะเจ๊ ก็มีแต่กระดูกเนี่ย
แล้วดูของฉันสิจ๊ะ มีแต่เศษเนี่ย เนี่ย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 
นี่ คุณลูกค้าทั้งหลายคะ จะเอายังไงกันแน่ พอของมีคุณภาพ ปรับราคาขึ้นแพง ก็ว่าแพงไม่ยอมมากิน พอเจ๊ปรับราคาลง เจ๊ก็ต้องซื้อของถูกมาทำถูกไหม ไม่งั้นเจ๊จะอยู่ได้ยังไง ก็จะมาว่าคุณภาพต่ำได้ไง มันก็ตามราคาแหละ
โอ้
โอ้อย่างนี้เจ๊ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โหเจ๊ แบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวนะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะพวกฉันก็ไม่มากินละ อ่ะแปดสิบ ไปเถอะแก
เฮ้ย เอาใจยากจังเลยลูกค้า เก็บอ่าน ลูกค้านี่ยังไงนะเอาใจยากจังเลย ถูกก็บ่นแพงก็บ่น
เจ๊
อ้าวว่าไงคะลูกหล่อ
นี่มันยังไงอะเจ๊ผมซื้อแกงเขียวหวานไปเมื่อเช้าน่ะกินไม่ได้เลยมีแต่กระดูก เนี่ยมีแต่กระดูก
ก็ของมันขึ้นราคาไงพอเจ๊ขายแพงก็บ่นพอเจ๊ขายถูกก็จะเอาของที่มันราคาแพงมาขายได้ไงเจ๊ก็ต้องลดคุณภาพลงสิ
โอ้โหเจ๊ถ้าลดราคาแล้วคุณภาพมันจะลดลงขนาดเนี้ยเอาซะกินไม่ได้เลย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องลดราคา ผมไม่มากินแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอาใจยากกันจริงๆเลย ทำยังไงดีเนี่ยของเททิ้งทุกวันเลยอ่ะขายไม่ดีมาตลอดเลย โอ้ เริ่มมีกลิ่นแล้วเนี่ย ตายละไม่ได้การละ ข้าวก็เริ่มจะบูดละ ยังไงดีวะเนี่ย คิดออกแล้ว ข้าวแกงจ้าข้าวแกงวันนี้เจ๊ไก่ทุบราคาจ้ะบาทเดียวบาทเดียวมาเลยมาเลยมาเลยบาทเดียวบาทเดียวจ้า บาทเดียวอุ้ยว่าไงจ้า
ข้าวแกงบาทเดียวเหรอคะ
บาทเดียวจ้ะหนู
งั้นเอาห้าถุงไปเลยค่ะ
ห้าถุงเลยได้เลยเจ๊จัดให้
เจ๊ครับบาทเดียวจริงเหรอครับ
จริงค่ะบาทเดียวเลยค่ะบาทเดียวมามามาลุงลุงอ่ะสิบถุงสิบ
มันจัดมาสิบถุงครับ
บาทเดียวเนี่ยเออน่า
ถุงได้เลย
อุ้ยขอด้วยค่ะบาท
สนใจน่ากินนะ
มาเลยมาเลย
เดียวเหรอคะเนี่ยวันนี้
สิบถุงครับสิบถุง
บาทเดียวจ้าบาทเดียวเอาเกี๊ยว
ตั้งซื้อ
ใช่ค่ะอันนี้ด้วยแล้วก็
ด้วยเหรอเอาด้วย อันนี้อะไร
อันนี้
เกี๊ยวว่าโอเคได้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 
เอาไม่เอาอันนี้ด้วยค่ะ ขอผัดผักด้วยนะคะ
ได้ ได้ไม่ต้อง
แล้วก็
เอาเลยครับ
แย่งกัน
พอไหมคะเนี่ย
เอาเลยครับพอมัน
ได้ได้ได้
ขอเขียวหวานสองสองถุงเลยนะคะ
จะหมดอยู่แล้วครับเนี่ยเอามา
แหม ที่ขายถุงละบาทนี่นะขายดิบขายดี ไม่เหลือแม้แต่เศษ ก็ดีอ่ะ ดีกว่าของบูดนี่ก็ใกล้บูดแย่ละ เก็บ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 ของ
เจ๊
เฮ้ย
กับข้าวเจ๊แน่ๆเลยผมไม่มีแรงทั้งคืนเลยเนี่ย ท้องเสียทั้งคืนเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ๊ล่ะ
โอ้โหก็เจ๊
เจ๊ อันนี้ของเสียหรือเปล่าเนี่ย
ของเสียอะไร
ใช่
โอ้ยเจ๊ หนูท้องเสียทั้งคืนเลยอะ
โอ๊ย
เจ๊กับข้าวเจ๊นี่มันยังไงเนี่ยฮะ
โอ้ยเจท้องเสียเหมือนกัน
นี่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 พวกเธออย่ามาโมเมร้านฉันนะ
ไม่ได้โมเมเจ๊เมื่อวานอ่ะฉันกินของเจ๊แค่คนเดียวฉันว่าแล้วว่าทำไมอ่ะมันเปรี้ยวๆแปลกๆเจ๊เอาของบูดมาขายใช่ไหม
ใช่ โอ๊ย
นี่พวกเธอนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะของฉันก็ขายราคาถูกแค่บาทเดียวยังจะมาโมเมเอาอะไรกันอีก
ไม่ได้นะเจ๊อย่างเงี้ยมันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคเออไม่ไหวแล้ว
ใช่
โอ้
เจ๊ เห็นไหม
ไปโรงพยาบาลพาผมไปโรงพยาบาล
เจ๊ อันเนี้ยมันเน่าแล้วแน่ๆเจ๊เอาของเน่ามาขายใช่ไหม
นี่เจ๊ ถ้าอย่างเงี้ยเจ๊อะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลพวกเรามาให้หมดนะ
น้อยแน่จะมาเรียกค่ารักษาพยาบาลเหรอเอาหลักฐานมาสิหลักฐานนะมีไหมหลักฐานน่ะ ถ้าไม่มีกลับไปเลย
โอ้ยเจ๊นี่เจ๊ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหม ได้งั้นพวกฉันไปก็ได้แต่พวกฉันจะไม่มากินร้านเจ๊อีกแล้ว
เออ
ใช่
ไปเลย
ของไม่มีคุณภาพ
ร้านเจ๊มันของเน่าทั้งนั้นน่ะ
เรื่องมากลูกค้าอะไรก็ไม่รู้ หาว่าฉันเออ ของใกล้บูดจริงๆ โอ้ย ลูกค้ามันไปไหนหมดเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย เฮ้ย สองสามวันแล้วไม่มีลูกค้ามากินเลยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นี่แย่แน่ๆเลยทำไงดีนะเนี่ย คิดออกแล้ว กินฟรีตลอดเดือน อุ๊ย มานี่มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่ก่อนมานี่ก่อนจ้ามานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ๋อ เจ๊ เจ๊พอเลยหนูไม่กินของร้านเจ๊แล้วนะรอบที่แล้วอะกว่าหนูจะออกจากห้องน้ำได้
ฟังเจ๊ก่อนเจ๊ขอโทษเจ๊ผิดไปแล้วที่ทำให้ทุกคนน่ะท้องเสีย ให้โอกาสเจ๊นะวันเนี้ยเจ๊ให้กินฟรีเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะแล้วเจ๊อะก็จะรับผิดชอบ ที่ปวดท้องวันนั้นน่ะเจ๊ยอมจ่ายเงินนะ พันหนึ่งพอไหม
อ๋อ
พันหนึ่งเจ๊ไม่อยากเสียลูกค้าดีๆไป
โอ๊ยเจ๊พอหยุดไม่ต้องให้ก็ได้ค่ะแล้วก็ไม่ต้องให้กินฟรีด้วยก็ได้แค่เจ๊อะปรับราคามาเท่าเดิมแล้วก็ขอคุณภาพข้าวแบบอาหารแต่ละอย่างเนี่ยให้เท่าเดิมมาก็พอแล้วเจ๊
ขอบคุณนะคะแต่ยังไงแล้ววันเนี้ยเจ๊ขอนะนั่งกินฟรีหน่อยนะนั่งกินฟรีหน่อยนะเดี๋ยวเจ๊ตักมาเสิร์ฟนะจ๊ะนั่งก่อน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 นะนั่งก่อนนะ
เออ
คือเจ๊อะไม่อยากเสียลูกค้าที่ดีๆไปไม่อยากเสียชื่ออีกแล้วนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะนั่งก่อนอ้าวไม่คนนึงแล้วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่ก่อนเลยมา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 ทั้งคู่เลยมาทั้งคู่เลยมาทั้งคู่เลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเจ๊อธิบายก่อนเจ๊ขอโทษที่วันนั้นน่ะเจ๊ทำพลาดไปเจ๊เจ๊สำนึกผิดแล้ว ตอนเนี้ยเจ๊อะจะให้กินฟรีทั้งเดือนแล้วเจ๊จะรับผิดชอบค่าที่ท้องเสียกันวันนั้นด้วยนะ
โอ๊ยไม่ไม่เป็นไรเจ๊
เดี๋ยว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 เจ๊ให้ตังค์เจ๊ให้ตังค์ไปไปค่าหมอค่าหมอคือเจ๊อะไม่อยากเสียลูกค้าอีกแล้วแล้วก็ไม่อยากเสียชื่อด้วยนะ
เออ อืม จ้าเจ๊แต่ว่า ของอ่ะก็ให้มันคุณภาพดีขึ้นแล้วก็ราคาเหมือนเดิมก็ได้นะ
ได้จ้ะ เจ๊จะปรับปรุงตัวใหม่จะปรับปรุงร้านใหม่แต่วันเนี้ย นั่งกินของที่ร้านเจ๊ก่อนนะเจ๊ให้กินฟรีนะนะนะเจ๊ไม่อยากเสียชื่อ
เออโอเคค่ะเจ๊
เดี๋ยวจะไปนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งก่อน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 นะเดี๋ยวเจ๊เอาข้าวมาเสิร์ฟนะจ้าจ้าจ้า
ค่ะเจ๊
ก็ให้เจ๊เจ๊แกสบาย
เป็นไงบ้างจ๊ะ กินได้ไหม
อร่อยมากเลยค่ะเจ๊รสชาติเหมือนเดิมเลย
คือเจ๊อะไม่อยากเสียชื่ออีกต่อไปแล้ว
จริงๆหนูว่าเจ๊แค่ขายราคากลางๆราคาเท่าเดิมไม่ต้องลดไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะคะขอแค่คุณภาพอาหารน่ะมันดีก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวก็มีลูกค้ามาเองนะเจ๊
ขอบคุณนะคะ เจ๊จะปรับปรุงตัวใหม่นะ แล้วยังไงก็กลับมาอุดหนุนเจ๊อีกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ได้ค่ะ ค่ะเจ๊
ครับ เนี่ยอืมอร่อยขนาดเนี้ยสี่สิบห้าสิบก็จ่ายไหวแหละ
อืม
อืม
ข้าวแกงสี่สิบบาท ทุกอย่างขึ้น แต่เราไม่ขึ้นราคา มาเลยจ้า มาเลยจ้า ข้าวแกงเจ๊ไก่สี่สิบบาทจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า
แม่
ฮะ
ทำไมใส่ในนี้อ่ะเอามาใส่นี้เอาไว้ใส่ของใหญ่
เอา เอาเอางั้นเอา
สิ่งนี้ใส่มัน
เอา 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 เอาเลย เอาเลย
ไปไป มีอะไรอีกบ้างอ่ะ แม่แล้วทำไมอันนี้ไม่เก็บอ่ะ
เอาด้วยเหรอ
แม่เอาไปเลยเออเอาไปเลย
เอา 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 ไม่หมดเลยลูกไม่หมด
ระวังระวังเดี๋ยวมันแตกแม่
เฮ้ย
กินไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ยอันนี้ด้วย สวยนะเนี่ย
มาเลย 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 ใส่มาเลย ใส่มา
มัดดีนะแม่ อันนี้เอาไหมไม่เอาเนาะไม่เอา
แม่อยากได้จริงๆเหรออันเนี้ย
อุ้ยเออมันใหญ่ไปหรือเปล่า
เอาไว้ เอาไว้ เอาวันเราเช็คเอาท์ค่อยเอาออก
ได้ได้ได้
room service ใช่ไหมคะ เอ่อ ช่วยส่งแม่บ้านมาที่ห้องคนหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่บ้านค่ะ
มาแล้วเหรอคะคุณแม่บ้าน
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณทำความสะอาดห้องยังไงคะ ไม่มีของอะไรอยู่ในห้องเลยแม้แต่ชิ้นเดียว และฉันจะใช้อะไรคะ
แต่ดิฉันเตรียมไว้แล้วนะคะ
เตรียมก็ต้องเห็นสิคะ มันไม่มีนี่คะ ในห้องน้ำก็ไม่มี นี่คุณทำงานยังไงคะเนี่ย จะต้องให้ดิฉันแจ้งผู้จัดการไหมคะ
อย่าแจ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่นะคะ
ด่วนนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อยากกาแฟจะแย่อยู่ละ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
แม่ของโรงแรมนี่สวยเนาะน่าจะขายได้เยอะอยู่นะ
แม่ก็ว่านั่นแหละ รอบนี้น่าจะได้หลายตังค์อยู่
อืม
โรงแรมที่แล้วอะที่เราไปเอามา ขายได้เยอะอยู่นะ
จริงเหรอแม่ยอดเท่าไหร่อ่ะ
แม่ได้มาสองสามพันอยู่อะ
คร่าวๆได้ไหม อุ้ยดีอ่ะยังไม่ถึงครึ่ง
จ่ายค่าโรงแรมแค่หกร้อย
ดีมากค่ะแม่
กำไรเห็นไหม
อุ้ยอันนี้น่าจะได้เนาะสักสองสามร้อยแม่
เก็บให้หมดลูกอย่าให้เหลือ
จัดไปเลยค่ะคุณแม่
เรียบร้อยแล้วนะคะอยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คือจะบอกว่าผ้าเช็ดตัวก็ไม่มีนะคะไม่มีแม้แต่ผืนเดียวแล้วฉันกับลูกจะเอาอะไรอาบน้ำคะ
เออ ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้นะคะ
เร็วหน่อยนะคะร้อน
ค่ะค่ะได้ค่ะ
รอแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวเขาไปเอาผ้าเช็ดตัวมา
อ๋ออนุญาตค่ะ
เข้ามาได้ค่ะ วางไว้ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เออคุณแม่บ้านคะ
ค่ะ
คือหมอนอ่ะ มันมีแค่สองใบเองค่ะ คือฉันกับลูกอ่ะนอนหมอนคนละใบไม่ได้ขอหมอนเพิ่มด้วยนะคะขอเพิ่มอีกสองใบ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอามาให้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ปวดคอต้องนอนสองใบ
ดีมากค่ะคุณแม่
เก็บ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 ใช้ผืนเดียวก็พอ
สองแม่ลูกนะมาเรื่องนักไปนักบอดจ่ายหกร้อยบ่ได้นึกว่าจ่ายเป็นพันเอาหั่นเดี๋ยวจะเอานี่ หมอนได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไร จะเรียกนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะปิดประตูให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
บัวบัวบัว นอนอยู่ได้มาช่วยแม่เร็วเอาหมอนมาด้วย เร็วลูกเร็ว อืม
ใส่ได้เหรอแม่
ไม่ลองก็ไม่รู้ต้องลองเร็ว เร็วสิ ใส่เมื่อกี้แม่สั่งอาหารไปอะลูกคุยแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สั่งอาหารไปลูก อ๋อ อาหารมาส่ง ข้าวมาแล้วบัว
รอด
มาเร็วบัวมาเก็บต่อ
อะไรอีกแล้วแม่
ผ้าเช็ดตัวไงเอาให้หมดเลยนะเข้า
เอาด้วยเหรอ
เอาสิมาแล้ว เดี๋ยวจะได้กินข้าว ทำงานให้มันไวๆหน่อย
โอ้ยแม่อย่าบ่นได้ไหมอย่าบ่นสักวันได้ไหม
ใส่มาใส่มาใส่มา อืม
เดี๋ยวหนูทำเองแม่เออนั่นแหละ
นู่นผ้าเช็ดเท้าด้วย
แม่นั่นมันเช็ดเท้านะ
เอาหมด
แม่จะใส่ยังไงมันผ้าเช็ดตัว
ก็ เอามาเหอะนะเอามา
น่าเกลียด
ไปเอามา
โอ้แม่
ลูกคนนี้ผ้าเช็ดเท้าเนี่ยเขากำลังต้องการมานี่
ไอ้
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
พอแล้วแม่
น้ำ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 ที่เอามาเพิ่มเนี่ยเอามาอีกเอามาอีกมาใส่ใส่หมด
โอ้ นี่ยกโรงแรมไปไว้บ้านเลยนะแม่ฮะ
อย่าบ่นที่เงินน่ะแต่ใช้ให้ทำแค่นี้บ่น เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นอนก็นอนสบายไป
อุ้ย
โอเคเฮ้ยไม่ได้ลูกไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวดูทำเองแม่นะ
โอเค
โอ้ยแม่แม่ลากไปเลยนะแม่หนักมากเลยแม่รู้
เอ๊ะ
โอ้โห
จิบ ที่เหลือเอาใส่เป้นะ
แม่แบกนะ หนูไม่ไหวหรอก
หมดแรง
เว้ย
อ่ะมาเร็วลูกเร็ว ไป มาเร็วลูก สภาพหนักอ่ะของเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช็คเอาท์นะคะ
เช็คเอาท์ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวให้แม่บ้านขึ้นไปตรวจห้องก่อนนะคะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมคะพอดีเรารีบมากเลยค่ะก็ มีอะไรคุณโทรมาตามนันบัตรนี้เลยนะคะ
อ๋อ
ขอไปก่อนนะคะรีบมากค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่ะคุณลูกค้าเอ่อ
รีบมากค่ะตามนี้เลยนะคะ
แม่บ้านขึ้นไปตรวจห้องหน่อยนะคะ
เร็วๆเข้าเร็วๆ
แม่ก็ช่วยหนูสิ
เร็วสิ
ช่วยหนูสิ
เดี๋ยว
นี่ก็ช่วยสิ
โอ้ย
เออคุณคุณลูกค้าครับคุณลูกค้า
อะไรอะ
พอดีมีวอบอกมาให้ให้ผมตรวจกระเป๋าก่อนนะครับ
ตรวจตรวจทำไมอะคะ
ตรวจกระเป๋าตรวจทำไม
เออคือ เขา
คุณลูกค้าคะต้องขออนุญาตตรวจกระเป๋าหน่อยนะคะพอดีว่าของข้างบนห้องที่ลูกค้าพักอะค่ะหายไป
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าฉัน
พอดีเป็นห้องที่ลูกค้าพักเราจะต้องขอตรวจค้นก่อนนะคะเพราะว่าของหายจริงๆค่ะ
แต่นี่มันกระเป๋าส่วนตัวนะคะ
ต้องขอรบกวนคุณลูกค้าด้วยนะคะ ทางโรงแรมของเราของหายจริงๆค่ะ
มีสิทธิ์อะไรมาตรวจค้นกระเป๋าคนอื่นเขาเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะผู้จัดการของหายค่ะในห้อง
ของหายมันเกี่ยวอะไรกันในกระเป๋าเราเนี่ย
ถ้าลูกค้าไม่ยอมให้ตรวจทางเราก็คงจะต้องโทรไปแจ้งตำรวจนะคะ
แจ้งตำรวจ
ใช่ค่ะ
เออขอขออนุญาต
ก็ตรวจดูสิแล้วถ้าเกิดไม่เจอล่ะ
ถ้าไม่เจอทางเราก็ต้องขอโทษด้วยค่ะแต่ก็ขอ
เบาๆนะเพลงนะ
รบกวนลูกค้านิดนึงค่ะ
โอ้โหเต็มเลยอะ
โอ้โห นี่มันของโรงแรมหมดเลยค่ะผู้จัดการ
รู้ได้ไงว่าเป็นของโรงแรมฮะ
ทางเราจำได้ค่ะทั้งหมดเลย
ป้ายชื่ออะไรก็ไม่ได้ติดไว้ น้ำเนี่ยก็เป็นของฟรี
ใช่
กาแฟกาแฟเนี่ยของฟรี
ให้ลูกค้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะอันนั้นน่ะเราให้ลูกค้าแต่หมอนกับผ้าแต่ตัวไม่สามารถเอาไปได้นะคะคุณลูกค้า
อันนี้เราเตรียมมาเองค่ะ
ใช่เราเตรียมมาเองจากบ้าน
ไม่ใช่ค่ะนี่ของโรงแรมฉันจำได้ค่ะ เพราะว่าฉันเป็นคนเอามาให้คุณลูกค้ากับมือเลยค่ะ
เราจำได้ทุกชิ้นนะคะของของเรา ถ้าคุณลูกค้ายังไม่ยอมรับทางเราจะไปแจ้งตำรวจนะคะ
เออฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันเอาไปก็แค่จะไปนอนเฉยๆอ่ะเดี๋ยวก็มาคืน
อืม
เอาไปสิก็เอาคืนไปเลย
เอาคืนไปเลยจบ
แต่เดี๋ยวนะ ถ้าพวกเธอไปแจ้งความนะฉันจะมารีวิวโรงแรมให้เละเลยคอยดูแล้วกัน
ถ้าคุณลูกค้ายอมรับ เราจะไม่ดำเนินคดีค่ะ แต่คราวหน้าอย่าไปทำแบบนี้กับที่ไหนอีกนะคะ
รำคาญไปเถอะแม่ ขึ้นรถแม่ เสียเวลาจริงๆเลย
ไม่มาแล้วโรงแรมนี้
เปิดรถค่ะแม่
คนแบบนี้ก็มีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะผู้จัดการ